อู้ดาวเดียวทำไมตำรวจมันมาเยอะจังวะ
You're really making my skin crawl.
ไป สัตว์ บัดซบ ปืนพกพอพวกมึงอ่ะเชี่ย
A 148 Los Santos
ตาย
Club.
<laughs>
Suspect last seen at the Los Santos Gun Club.
Let's go!
รอบนี้เอาจริง
Get ready to mix it up! Ain't this a barrel of fun? Give up! What this? Have you no...
ปืนพกพอรอบนี้เอาจริงรอบสุดท้ายตายเลิก กูให้ทั้งสอนอนั่นเอง
Ain't the American Dream brand!
Units reporting an officer shot close to the Los Santos Gun Club.
แล้วกูไม่ลากเอ๋อด้วยแล้วกูไม่เอาคาเลเบล หมอเข้ามากูก็ยิง
Come on then!
กูพร้อมโดนความบาดครับกูพูดแค่นี้กูพร้อมโดนความบาดเพราะกูเล่นสุดกูเล่นสุดจริง
Uh-huh! What? You got something to say?
แล้วกูคมจัดเลยหัวเม็ดละตัว
I told you to fuck off!
ออกมาดิสัตว์ โอ้เยอะเยอะเยอะไปเยอะไปโอ้ยเยอะข้างนอกเยอะเลย
Charlie 4 is airborne and headed to the scene. Oh yeah, let's do this thing!
โอ้ย มันเอาจริงแล้วว่ะคอมมานโดมาแล้วว่ะ
All right, let's go!
หัวละเม็ดหัวละเม็ด
Hey, you want me?
แล้วตัวตึงมันมาแล้วด้วยตัวตึงมันอ่ะ ตัวตึงมันมาแล้วด้วยทุกคน
Yeah?
ตำรวจประเทศนี้แม่งกระจอกว่ะไอ้เชี่ยตาย
This the
ตาย
fun!
เออทั้งสอนอไอ้สัตว์
We got you. You think you fucking scare me?
เฮ้ยกูจะตาย <laughs> พอ ไอสัตว์เอ้ยพอละ เอ้ยประเทศว้าไม่ยิงทะลุประตูโอ้พอเหอะ เนี่ยโกงอ่ะ ประเทศไม่สมดุลเลย ประเทศนี้ไม่สมดุลครับไม่ต้องมาเล่นครับไม่ต้องมาเล่นนะ อย่าเข้าไปเล่นครับคุณจะผิดหวังผมพูดแค่นี้แหละ ตำรวจแม่งดูทีวีตำรวจรู้ได้ไงก็อยู่ในนี้คนที่เข้ามาตายหมด รู้ได้ไง ไอ้เหี้ยตายแล้วไม่หุบปากไอ้สัตว์ใครจะอยากเล่นครับถาม แม่งเอ้ยน่าเบื่อว่ะ เอ้า